กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ จากตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับเจ้าตัว EF 393T นะครับ39แรงม้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆคันกันนะครับ สีสดใสนะครับคันนี้ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ยาง ดูให้ดูสภาพยาง ยางหน้ายางหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันเนาะ เพลา PTO นะครับ ผานหลัง จุดที่นั่งคนขับนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ จะให้ดูตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่เป็นตัวเครื่องยนต์เนาะ ที่เห็นประแจหนีบไว้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับมันหลวมนะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ รถก็ยัง เรียกได้ว่ายังฟิตปกตินะครับสตาร์ทติดง่ายครับบิดทีเดียวก็ติดเลยครับเนี่ย เครื่องยนต์ก็ทำงานปกตินะครับ ผมจะลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ แล้วก็ใบดันนะครับ เดี๋ยวยกให้ดู ครับ ยกลอยนะครับ ใบดันยกขึ้นยกลงได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวพานหลังนะครับ ยกขึ้นได้ปกตินะครับ ขึ้นยกลงนะครับ รถคันนี้นะครับ39แรงนะครับก็เหมาะกับงาน ไร่งานสวนนะครับใช้งานทั่วไปเนาะ เดี๋ยวจะมาทดลองขับให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงขับได้จริงนะครับ เราจะมาดูการ ทดลองขับนะครับ ยางนี่ถือว่าโอ้ยางหลังนี่ถือว่ายังใช้ได้อีกระยะหนึ่งเลยนะครับ สีก็ไม่ได้แย่นะครับคันนี้ สีรถก็ยังดูสดใสอยู่นะฮะ เดินหน้าถอยหลังนะครับเพา PTO นะครับก็ยัง ทำงานได้ปกตินะครับ39แรงนะครับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับ EF 393T นะครับ เลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ 1,538 ชั่วโมงนะครับ ส่วนราคานะครับจะอยู่ที่ 340,000 บาทนะครับ และคันนี้นะครับสามารถเข้าสินเชื่อได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้นะครับ มีช่างคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับ แล้วของแถมนะครับจะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับตัวนี้ก็จะมีแถมให้ปกตินะครับของร้านเรา และก่อนส่งทุกครั้งนะครับก็จะมี service จากช่างนะครับ คอยดูแลให้นะครับว่าตรงลูกค้าอยากจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะครับตรงนี้ช่างเขาทำให้ได้นะครับ ต้องการแก้ไขจุดนั้นจุดนี้แจ้งได้เลยครับทางร้านเราเป็นกันเองนะครับมีอะไรก็พูดกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถประมาณนี้นะครับ สภาพประมาณนี้ แวะเข้ามาดูได้นะครับรถของเราก็มีให้เลือกเยอะนะครับ เยอะมากนะครับมีตั้งแต่ขนาด39แรง ยัน72แรงครับ ก็ร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่แยกพนมวันนะครับอยู่โคราชเนาะ search ใน Google ก็น่าจะเจอนะครับหรือไม่ก็ ไปคลิกดูได้ที่เพจนะครับไปเช็คได้ที่เพจนะครับที่ตั้งร้านเราแจ้งไว้อยู่ ก็วันนี้ก็ขอตัว ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ